ทุกคนอาจารย์อยากจะแนะนำให้รู้จักกับคนคนหนึ่งเมเบิลเพื่อนใหม่ของพวกเธอยังไงล่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าโอ้เมเบิลสวยจังน่ารักมากๆอีกด้วยเนาะถ่อมเนื้อถ่อมตัวอีกด้วยอ่ะแต่ว่าไม่ได้มีแค่คนเดียวนะครับนี่คือเพื่อนใหม่ของเราอีกคนครับเจสสิก้าพี่สาวของเมเบิลน่ะรู้ละมีระดับสุดๆอุ้ยถึงจะร่ำรวยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีคนชอบเยอะนะเอ้าให้มันได้อย่างนี้สิเอ้าปฏิโทน่าอายขายขี้หน้าชะมัดเลยเรายินดีต้อนรับนะจ๊ะเจสสิก้าไปไปไปหาที่นั่งก็ได้เลย พี่ขาเป็นอะไรไหมคะสวยจริงๆเลยวันนี้เนี่ย นี่เธอก็เรียนห้องนี้ด้วยเหมือนกันเหรอ ไม่มีใครสนใจเจสสิก้าเลย พี่น่ารำคาญชะมัด และคนแรกก็คือเจสสิก้า นี่แหละแต้มต่อแรกของเรา เจสสิก้ากำลังจะแสดงความเก่งกาจให้กับทุกคนได้เห็นนะเธอจะนำเสนอเรื่องทองคำค่าที่สำคัญที่สุดในโลกใช้ขึ้นจอโปรเจคเตอร์ซะด้วยโรงเรียนของเรายังไม่มีอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแต่ปัญหาก็คือเพื่อนในห้องเรียนจะหลับกันหมดแล้วนะสิแต่ก็ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดเจสสิก้าได้หรอก
อะฮะ
แต่เวลาที่เธอจะต้องรู้แล้วว่าที่นี่ใครคุม
Oh.
แงวเทคโนโลยีพังซะแล้วฉี่หน้าอายขายขี้หน้าชะมัดเราจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
Oh.
ปิดเครื่องสิปิดส่วนพวกเธอน่ะก็หยุดหัวเราะเยาะฉันได้แล้ว <laughs> ไม่ได้เรียนเคมีอะไรที่มันสนุกสนุกแบบนี้มานานแล้วเนาะว่ามา คนต่อไปงั้นก็เป็นเอ่อเมเบิลเย้
อะฮะ
แบบนี้สิถึงจะน่าฟังหน่อยเต็มที่เลยนะเมเบิลเธอทำได้อยู่แล้ว เมเบิลเตรียมอะไรพิเศษพิเศษมาให้กับเพื่อนๆด้วยการแสดงสมจริงปาร์ตี้น้ำชาใน TikTok ยังไงล่ะแค่ใช้ถุงชากับน้ำเปล่าเท่านั้นเอง และก็ส่วนผสมลับๆว้าวสุดยอดเลยเมเบิล หยดยาเสน่ห์ลงไปแค่นี้ก็เรียบร้อยงั้นให้อาจารย์ชิมก่อนเลยค่ะ
Hmm.
กลิ่นหอมแถมยังอร่อยสุดๆเมเบิลคู่ควรกับเสียงปรบมือล้นหลาม แต่เจสสิก้านั้นเต้นเชียร์ลีดเดอร์เก่งสุดๆแม่พี่ขาพี่ก็อยู่ทีมเดียวกันเหรอคะ คิดไม่ถึงเลยใช่ไหมล่ะคะเอ้ยดีใจทำไมเมทำไมถึงมีแต่คนชอบเมเบิลกันนะใช่สิมันจะต้องมีปอมปอมด้วยสินะเมเบิลก็ต้องใช้ปอมปอมเหมือนกันนี่อ่ะๆคิดอะไรดีๆออกละแต่เวลาเอาคืนง่ายเมเบิลอยากจะได้ชุดใหม่ไหมล่ะได้เดี๋ยวพี่จัดให้ส่วนเมเบิลนั้นก็มีปอมปอมเรียบร้อยแล้ว
Mhm.
แต่ก็ดันสวยเข้าไปอีก
Oh.
พังพินาศหมดเลย คงมีวิธีเดียวแล้วสินะ แค่จะต้องใช้ปากกา marker วาดตามขอบสีเหลืองก็จะได้รอยยิ้มหน้าตลกตลก ส่วนเจสสิก้านั้นก็พร้อมซ้อมแล้วจ้า ไงจ้าหนุ่มๆพร้อมที่จะซ้อมกันหรือยังจ้าก็แน่อยู่แล้วล่ะยายแม่เจสสิก้าพร้อมนะฉันจะขึ้นไปแล้วเด้อ ท่าง่ายๆเจสสิก้าเฉิดฉายเหมือนดาราตัวจริงเสียงจริงโอ้ยอะไรอย่างงี้สิแสงเจิดจ้าชะมัดเลยแสบตาเฮ้ยอย่าเพิ่งปล่อยฉันสิฝันไปเถอะแม่นางปล่อยให้เจสสิก้าซ้อมไปคนเดียวน่ะดีแล้วทุกคนจ๋าฉันขอโทษเด้อที่ฉันมาสายน่ะว้าวว้าวเมเบิลเสื้อของเธอเท่ดีจังและที่สำคัญนะไม่ทำให้เราตาบอดอีกด้วย
Uh-huh.
แต่เธอก็ไม่มีทางถอยง่ายๆเราจะต้องดักจับแฟนตัวยงของเมเบิล และก็มีสมบัติล้ำค่ารอเลอยู่ในล็อกเกอร์ว้าวว้าวทองคำนี่แน่จับได้แล้วพ่อหนุ่มตัวน้อยเนื้อหอมยินดีด้วยนะจ๊ะเลสาเธอได้ออกเดทกับฉันแล้วจ้าพนักงานโอ้ยอีกนานกันไหมคะเนี่ยมื้อค่ำสำหรับคู่รักแสนหวานมาแล้วค่ะเมเบิลไปไปให้พ้นอย่ามารบกวนพวกเราสิชิวเดทแรกของเราก็เป็นไปตามแผนเป๊ะๆท่าทางเลดูประมาทนิดหน่อยนะเนี่ยแต่จูบจะทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้นเองเฮ้อย่านะจ๊ะผู้ใดก็ได้ซอยคนเน่ดูเหมือนเลจะไม่รอดซะแล้วเขากำลังตกที่นั่งลำบากแต่เมเบิลนั้นจะช่วยเขาเองเธอควรจะไปพักหน่อยนะจ๊ะเจสสิก้าจ๋าเล่เล่เล่เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง ทนอีกนิดนึงเด้อเดี๋ยวนายก็จะรอดแล้วเธอคือฮีโร่ของฉันเมเบิล ใครกันน่าที่กล้าทำลายเดทพิเศษของฉันอืมมันจะต้องเป็นฝีมือของยายเมเบิลแน่ๆเดี๋ยวเราได้เห็นดีกันแน่ยายน้องสาวดูนั่นสิเบอร์เกอร์ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ อ๋อเดทในฝันของฉันเลย ถึงเวลาที่จะต้องค้นหาคำตอบ
Hmm.
ทำไมมีแต่คนชอบเมเบิลกันนะ เงินเธอก็ไม่ค่อยจะมีซะด้วย แต่ทำไมถึงมีเพื่อนเยอะแยะเชียว เอาล่ะงั้นเราไปหาคำตอบกันเถอะ นั่นไงยายเมเบิลมาแล้วทำไมเธอถึงยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาเลยนะแปลกคนชะมัดเลยเอ๊ะเอ๊ะเหมือนว่าเมเบิลจะทำอะไรสักอย่างนะนั่นเอ๊ะคนพวกนี้ก็ดูน่าสงสัยสงสัยแถมยังขอเงินอีกต่างหาก
Hmm.
แล้วเมเบิลก็ให้เงินทั้งหมดที่เธอมีอีกด้วย
Okay.
ใช่แฟนๆชอบกันใหญ่เลย นี่คือความลับแห่งความสำเร็จของเธอสินะคุณจะต้องมีจิตใจดีแล้วก็จะมีคนมาชอบใช่ปะพวกเธอจ๋าอยากจะได้เงินเหรอจ๊ะอ่ะเอาไปสิเอาไปซื้ออะไรกินกันเลยนะเย้ภารกิจสำเร็จเจสสิก้า
Uh-huh.
popular ขึ้นมาทันทีเลยแต่ก็ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดเฮ้ยเนี่ยคนผู้หญิงขอเงินสักหน่อยไม่ได้หรือยังไงอย่ามาแตะต้องตัวฉันนะงั้นเอ่อรีบกลับดีกว่าเราผู้ชายคนนี้ตัวเหม็นชะมัดเลยนั่นไงพวกเขาแย่งเงินกันซะแล้วเออฉันขอโทษนะจ๊ะฉันไปก่อนละคงไม่เป็นอะไรใช่ปะพวกเขาไม่ได้เห็นถึงความพยายามของเจสสิก้าเลยเธอมีแต่จะทำให้มันแย่ลงไปกว่าเดิม เอาละเอาละงั้นตามต่อดีกว่า แล้วเธอไปทำอะไรที่นั่นกันล่ะนั่นหน่อยเหลี่ยมเยอะจริงๆนะยายเมเบิล อ๋อเธอช่วยคนแก่ข้ามถนน อือหือแผนเยอะเชียวนะเธอเนี่ย เพื่อนๆก็ชอบใจอีกตามเคยอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ก็แค่ข้ามถนนเองใครๆก็ทำกันได้ค่ะค่ะมาแล้วค่ะคุณยายเดี๋ยวหนูจะพาข้ามถนนเองนะคะ แต่ว่ายายเพิ่งจะข้ามมาเองนะยายหนูค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณยายป่ะปะเราไปกันเถอะเนาะเย้ภารกิจของฉันสำเร็จ เจสสิก้านั้นทำดีมากๆแต่คุณยายนั้นดันไม่พอใจทั้งนั้นโอ้ยเจสสิก้านี่ก่อเรื่องอีกแล้วส่วนคุณยายนั้นก็ต้องยืนรอซูเปอร์ฮีโร่ต่อไป แต่การค้นหาคำตอบยังดำเนินการต่อไปไม่เว้นแม้แต่ตอนสอบเอาละไหนขอดูหน่อยสิเมเบิลช่วยโทมัสทำข้อสอบแล้วจ้าช่วยเขาไม่ให้สอบตกยังไงล่ะ ครับดีงามมากเลย ส่วนโทมัสนั้นก็คว้าเกรดเอจนได้เธอคือเพื่อนรักของฉันเลยนะเมเบิลช่วยทำข้อสอบอย่างนั้นเหรอของกล้วยๆจ้าเล่เอาข้อสอบของนายมาเร็วๆอย่าปฏิเสธฉันเลยนะโอเคมาเรามาแก้โจทย์กันดีกว่าเนอะนี่เพื่อนๆส่งข้อสอบต่อให้หน่อยดิเจสสิก้าหยุดหยุดเกรด เอ อยู่แค่เอื้อมมือเองนะเล่อย่าคิดมากแต่อาจารย์พีทไม่ได้คิดแบบนั้นเอาเกรด เอ ไปกินเลย ทำอะไรของเธอเนี่ยเฮ้ยเจสสิก้า โอ้ พักเบรกวันนี้ไม่ค่อยสนุกเลย น่าเบื่อชะมัด แต่เมเบิลจะแก้ไขสถานการณ์นี้เองเพื่อนเพื่อนเพื่อนประกาศประกาศประกาศจูบคนละหนึ่งดอลลาร์ไหนใครก่อนมาเลย โอ้โหไม่นะยายเมเบิลนี่เหลี่ยมเยอะชาจริงๆ แล้วก็มีแฟนๆไปต่อแถวรอจูบจากเธอมากมายอีกด้วยแต่ว่าเจสสิก้านั้นมีอะไรที่ดีกว่านั้นเยอะเลยเธอจะให้เงินคนที่มาจูจุ๊บเธอมีใครสนใจกันบ้างไหมอ้าวไม่มีใครสักคนเลยเหรอแถมแถวยังโล่งโจ้งเลยแต่ว่าธุรกิจของเมเบิลนั้นปังปุริเย่สุดๆหยุดก่อนลูกค้าคนนี้ไม่มีเงิน แต่ว่าเขานั้นก็มีวิธีหาเงินนะจ๊ะคงจะต้องไปหาเจสสิก้าแล้วสินะอ่ะๆแต่ว่าไม่จูบนะครับแค่มาเอาเงินเฉยๆครับเข้าใจใช่ปะ นี่ไงมาตินมีเงินแล้ว เงินเยอะขนาดนี้ก็เอาไปหลายๆจุ๊บๆเลยจ้า และแล้วความฝันของฉันก็เป็นจริงเขาได้จุ๊บๆจากเมเบิลทำอย่างนี้ได้ยังไงกันน่ะ ขี้โกงชะมัดเลยยายเมเบิล และเมเบิลนั้นก็ให้จูจุ๊บฟรีด้วยนะจ๊ะ
Okay.
อืมเมเบิลก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยแต่เธอก็ไม่ควรจะข้ามหน้าข้ามตาฉันแบบนี้เนี่ย เสียงเพลงนั้นทำให้การทำความสะอาดสะอาดนั้นเป็นเรื่องสนุกสนานเมเบิลนั้นมีความสามารถเยอะแยะจริงๆเลยว้าวเยี่ยมเยี่ยมมีการประกวดความสามารถในห้องข้างๆด้วยอ่ะแต่ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนนั้นยังไม่เข้าตากรรมการเลยสักคนเดียวแต่งานนี้เจสสิก้าชนะแน่ๆเต้นเงินกระจายคืออะไรที่สุดยอดมากๆแล้ว โอ้แต่ว่าตอนจบก็คือ อ่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ขอสามผ่านเลยนะทุกคน แต่กรรมการนั้นเรื่องมากซะจริงๆ แล้วก็ได้เวลาที่เมเบิลจะต้องเก็บกวาดเวที แล้วก็มีโชว์ให้ดูอีกด้วย เลอค่ะเลอค่ะปังปุริเย่สุดๆไปเลย เอออ้าวขอโทษทีนะคะถ้าจะขึ้นมาทำความสะอาดสะอ้านนะคะโชว์ความสามารถของเธอออกมาเลยเมเบิลเธอชนะแล้วเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะคะนึกไม่ถึงเลยนะคะเนี่ยและดาวเด่นก็ได้รับรางวัลมากมายปรบมือปรบมือ เมเบิลชนะอีกแล้ว เธอทำอย่างนี้ได้ยังไงกันน่ะแต่เจสสิก้านั้นยังมีไม้เด็ดซ่อนอยู่นะจ๊ะเฮ้ยเธอมาอีกแล้ว ดูสิจ้าหนุ่มๆจ๋า ไอโฟน รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะเนี่ยว่าแต่พวกนายชอบกันปะเอาอีกแล้วนะเยเจสสิก้าทำเป็นไม่ได้ยินอะไรก็แล้วกันเดี๋ยวเธอก็คงไปเองแหละเนาะบ๊ายบายนะจ๊ะหนุ่มๆอยากจะได้อะไรก็โทรมาหาฉันได้เลยนะจ๊ะพุทธิโถยวันนี้คงไม่ใช่วันของเธอสินะว่าแต่ทำไมโทรศัพท์แพงๆนี้มันถึงได้ลำบากยากเย็นขนาดนี้กันเนี่ย แต่เมเบิลนั้นไม่มีโทรศัพท์ใหม่กับเขาเลยมีแค่แก้วร้อยเชือกเก่าๆแก้วกระดาษเจ๋งกว่า iPhone ซะอีกนะ อะไรอ่ะเมเบิล ก็โทรศัพท์ยังไงล่ะจ๊ะนายพูดตรงนี้แล้วก็ฟังตรงนี้ ว้าวได้ยินฉันแล้วใช่ปะ ชอบเราเปลี่ยนชอบเราเปลี่ยน ได้ยินชัดแจ๋วเลยโทมัส เพื่อนๆจ๋านี่คือปาร์ตี้สุดเจ๋งเลยนะ เดี๋ยวฉันกลับมานะแป๊บนึงปาร์ตี้สุดเจ๋งอย่างนั้นเหรอมันคงไม่ใช่หรอกมั้ง เมเบิลไม่มีเงินเลยด้วยซ้ำ น้ำส้มกับเกมกระดาษเหรอไม่เข้าท่าซะเลย แต่ว่าเมเบิลนั้นน่ารักมากๆเลยนะ เราไม่อยากจะทำให้เธอเสียใจนี่แต่ว่ายังมีเซอร์ไพรส์รออยู่ ใครอยากจะกินเค้กบ้างไหมเอ่ย เออเออดูไม่น่ากินเอาซะเลยอะแต่ว่าเมเบิลตั้งใจทำมากๆเลยนะ งานนี้มีหวังคงได้กล่อยแน่ๆ แต่เจสสิก้ากำลังจะระเบิดความน่าเบื่อออกไปจ้า เฮ้ยสวัสดีจ้าทุกคนใครอยากจะกินพิซซ่าบ้างไหมเอ่ยทางนี้ทางนี้เร็วแบบนี้สิถึงจะเรียกว่าปาร์ตี้ของจริงมามาเรามากินกันเถอะแล้วก็เต้นกันให้มันทั้งคืนไปเลยและเจสสิก้าก็ได้ดังแล้วเหมือนกันจ้าเพราะว่าความดีชนะเสมอแต่ปาร์ตี้จะขาดเสียงเพลงไปได้ยังไงกันล่ะใช่ปะอธิษฐานเลยสิจ้าน้องพี่